เทศบาลนครแม่สอดประชุมเตรียมมาตรการเฝ้าระวัง พร้อมการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายสั่งการให้นางสาวกาญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาราชการแทน ปลัดเทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครแม่สอด ในการเตรียมมาตรการเฝ้าระวังพร้อมการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ห้องประชุมเพชรภูมิปัญญา สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยมีหัวหน้าส่วนงานเทศบาล ผู้อำนวยการกองงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง และการประชุมในครั้งนี้ได้มีการประชุม ที่มีการนั่งห่างผู้ประชุม หนึ่ง เมตร และจำนวนผู้ประชุมที่มีการจำกัดจำนวน องค์ประชุมเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยง โรคติดเชื้อในสำนักงานตามพระราชกำหนดฉุกเฉินของทางรัฐบาลที่ได้มีการประกาศแจ้งไว้ ส่วนหัวข้อของการประชุมในการเตรียมมาตรการเฝ้าระวังพร้อมการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประกอบไปด้วย เรื่องการตั้งจุดตรวจคัดกรองและเฝ้าระวังผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บริเวณสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด สาม จุด โดยให้ใช้ประตูทางเข้าสำนักงานเทศบาล ใช้ทางเข้าออกเพียงประตูเดียวเท่านั้น เรื่องการทำความสะอาดสถานที่ทำงาน โดยให้การทำความสะอาดทุกวันอย่างเข้มงวดและต่อเนื่อง เรื่องการจัดวางจุดให้บริการแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือในจุดที่มีการใช้งานร่วมกัน อาทิ ประตูทางเข้าออกลิฟต์และห้องสุขา เรื่องการงดจัดกิจกรรมที่มีจำนวนผู้คนมากกว่า ห้าสิบ คน เรื่องการจัดให้แต่ละกองฝ่ายงานที่มีความแออัดในสถานที่ทำงาน ให้มีการจัดที่นั่งทำงานห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร และให้ผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายกองงานทุกกองประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือ พนักงานลูกจ้างและเจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนทั่วไป ที่มีการประชุมหรือเดินทางมาติดต่อราชการ ให้มีการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง เพื่อเป็นการเฝ้าระวังพร้อมการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่มีเกิดขึ้นในสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดก็ตามที เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด และประชาชนที่มาใช้บริการติดต่องานราชการ